สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมและในวันนี้นะฮะการจัดอันดับ 5 อันดับปืน meta ของโหมด MP กลับมาแล้วนะฮะโอ้โหหลังจากที่ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วก็ไปนั่งหาข้อมูลไปเล่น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 หาข้อมูลมาตามต่างๆด้วยนะครับก็ได้มาเป็น 5 ปืนในวันนี้นั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกว่าไม่ยากเลยพูดตรงๆว่า 5 อันดับนี้ไม่ยากแต่อย่างใดเลยครับค่อนข้างจะง่ายแต่ว่าอย่างที่รู้กันน่าเบื่อสุดๆนะฮะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยก็ต้องไปดูกันแล้วก็อย่างที่ทุกคนอาจจะเคยพูดว่าพี่จะอันดับให้เป็นปืนธรรมดา skin ธรรมดาหน่อยเอาเป็น skin แดงบางทีมันอาจจะดูโกงเกินไปหรือเปล่ามันดูอาจจะดูเล่นง่ายมันเลยดูโกงอะไรเงี้ยวันนี้ทั้ง5ปืนนี้นะครับผมจะเล่นเป็น skin เริ่มต้นทั้งหมดเลยไม่ว่าจะมี skin อะไรผมก็จะเอาออกให้หมดครับเป็น skin เริ่มต้นที่ยังไงทุกคนก็ต้องมีนะครับผมสมัครรหัสใหม่ยังไงก็ต้องมีนะฮะโอเคงั้นเราเข้าไปรับชมกันเลยดีกว่านะว่า5ปืนนี้จะมีปืนอะไรบ้างไปรับชมกันเลยฮะ
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ LINE แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
มาครับผมมาฮะอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่า5อันดับเนี้ยเอาจริงๆแล้วอ่ะอย่าไปสน3อันดับแรกให้ไปสน2อันดับสุดท้ายเพราะว่า3อันดับแรกเนี่ยผมว่ามันห่างไกลเอาจริงๆแล้วมันจะมีปืนที่อยู่อันดับที่3เนี่ยจริงๆแล้วพูดง่ายเอาอย่างนี้ดีกว่าทั้ง5ปืนอ่ะไม่ต้องสน2ปืนแรกก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้3ปืนที่เหลือเนี่ยมันค่อนข้างจะโหดมากๆไม่ค่อนข้างนะมันโหดเลยแต่ไอ้ปืนอันดับที่3เนี่ยมัน นิดนึงอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปพูดรายละเอียดละกันนะครับผมโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันที่อันดับที่5กันเลยนะครับผมอันดับที่5นั่นเองเนี่ยนั่นก็คือ XM4 XM4 ฮะงงฮะมาได้ไงแต่ปืนนี้ผมบอกเลยเลยว่าดีดีมากๆมันคืออารมณ์เดียวกับแบบว่า 95.56 หรือว่า Type 19 นิ่งเร็วและลั่นเอ้ยไม่ใช่เร็วนี่ก็คือแบบเหมือนโยกไวอะไรไวนะครับแล้วก็ ลั่นไวนะครับเนี่ยแต่ว่ามันนิ่งมันคือ Type 19มันคืออะไรพวกนี้เลยนะครับเมื่อก่อนมันไม่ได้โหดขนาดนี้นะแต่ปัจจุบันนี้ผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นเนี่ยเห็นปะเนี่ยผมจะไม่เปิดบอทใกล้ๆนะเพราะว่า ยุคปัจจุบันนี้นะครับระยะใกล้นี่มันดีทุกปืนอยู่แล้วเราไปดูกันระยะกลางๆดีกว่าเงี้ยระยะเงี้ยขึ้นเนี่ยเห็นปะมันเล่นง่ายอันนี้ไม่มี skin นะครับผมแบบไม่ได้ใส่ skin มาเนาะก็ของแต่งผมจะขึ้นให้ดูนะสำหรับใครที่มี skin หรือไม่มี skin ก็แต่งแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นปะมันก็มองง่ายนะครับปึ๊บเนี่ยเห็นปะ ปืนนี้บอกแล้วครับเฉยๆผมพูดเลย ปัดทิ้งไปได้เลยครับมันก็ดีมันก็โอเคแต่ว่าถามว่า มันจุกไหมมันจี๊ดไหมก็เฉยๆนะเพราะว่าในยุคนี้ดูดิโยกก็โอเคแต่ไม่ได้ไวมากเห็นปะช้าๆอืดๆนะครับไม่ได้ไวเท่ากับปืนบนๆนั่นเองนะฮะแต่ว่าเรื่องของความนิ่งก็ได้อยู่แต่ปืนบนๆก็นิ่งเหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นปะ เนี่ย เอาเป็นว่าตัวนี้ถือว่าเป็นค่าผ่านทางอย่าไปใส่ใจนะครับว่าตัวไหนจะอยู่อันดับ5แต่ถามว่าดีไหมดีครับมาเรามาต่อที่อันดับที่4กันเลยดีกว่านะครับอันดับที่4นั่นก็คือ Type 19 Type 19หูมิกกี้เมาส์ของเรานะครับผมนี่ตัวนี้ มันคืออารมณ์เดียวกับ XM4 แต่นิ่งกว่านะครับนิ่งกว่าเป้าไม่สั่นด้วยดูดีๆนะฮะใครที่ ยังไม่ได้สังเกตนะดูนะดูเจ้าตัวเป้าดีๆนะครับดู เห็นไหมเรื่องของแรงดีดอย่าไปสนครับเห็นถึงความสั่นไหมแล้วถ้าย้อนกลับไปดูของ XM4 นะครับ เนี่ยเห็นปะมันจะมีความแบบสั่น เยอะกว่านิดนึงอาจจะมองยากนิดนึงถ้าใครไม่มี skin นะพุ่งตรงนะครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ เนี่ยเห็นปะ ปึ๊บลง rank ได้หมดเลยนะครับโอ้พี่เอามาให้ดูในนี้มันก็ธรรมดาดิ ต้องเอาไปลง rank ลง rank ก็เล่นได้ครับผมรับประกันเลยลง rank Legend ลง rank อะไรเล่นได้หมดเลยนะไอพวกไม่มี skin อย่างเงี้ยเหมือนเดิมครับ Type 19ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปสนใจมากเพราะว่ามันก็เป็นแค่ปืนงอกง่อยจริงๆมันดีมากเลยนะ Type 19ครับโยกไวลั่นเร็วอารมณ์เหมือน XM4 เลยครับแต่มันดีกว่าทุกทางเลยครับโยกไวลั่นเร็วและนิ่งนะครับเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ย นี่มันคือปืน meta นะครับ นี่คือปืน meta อันดับหนึ่งในสมัยก่อนเลยคือถ้าเป็นแบบเนี้ยเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนก่อนที่เจ้าตัวปืนโกงๆจะเข้ามานะครับในยุคของ Type 19ในยุคของ 95.56 ก่อนหน้านี้นะครับผมปืนแนวเนี้ยจะเป็น meta อันดับหนึ่งแล้วมันโกงมากๆเลยนะเพราะว่ามันนิ่งครับสมัยนั้นคือนิ่งและลั่นไวนะครับมีอยู่แค่นั้นเรื่องของ damage เนี่ยมันจะไม่จัดจ้านขนาดนี้ time to kill ไม่ได้เร็วขนาดนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้เนาะสำหรับ Type 19 นี่นะครับต่อมาอันดับที่ 3 เริ่มมีแต่ปีศาจแล้วอันดับที่3เนี่ยอาจจะยากเล่นยากนิดนึงแต่ถ้าเล่นได้ผมบอกเลยว่า god นั่นก็คือโอเดนนะครับผมให้อันดับ3เพราะว่ามันเล่นยากนะครับกว่ามันจะขึ้น scope กว่ามันจะ โยกกว่ามันจะอะไรเนี่ยกว่ามันจะยิงคือมันช้านะครับเป็นปืนที่ค่อนข้างช้ากระสุนก็ไปถึงตัวศัตรูช้าบางทีศัตรูวิ่งเฉียงอะนึกออกไหมศัตรูมันวิ่งตัดหน้าเราเงี้ยเรายิงตามเงี้ยมันไม่ค่อยทันนะครับโดยที่ความเร็วกระสุนผมมองว่ามันไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าดู ถ้าใครเล่นได้มัน god ผมว่ามัน god กว่าทุกปืนเลยนะครับแต่เรื่องของความพิ้วนี่ก็ต้องว่าอีกเรื่องหนึ่งไอในเรื่องที่นี้ที่ผมบอกว่าใครเล่นได้แล้วเท่ากับ god เนี่ยคือต้องอยู่ในพื้นที่ position ที่มันถูกต้องเลยนะไม่ใช่วิ่งโอ้พี่มันจะไปสู้ปืน US9 ได้ไงไปสู้อูดได้ไงวิ่งบุกไม่ฮะโอเดนมันก็ไม่ได้บุกขนาดนั้นหรอกว่ามันก็อาจจะแอบนิดหน่อยซุ่มๆนิดนึงหาจังหวะนิดนึงดักจุดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับคือถ้าไปบวกตรงๆยังไงมันก็แพ้ครับ นะครับเพราะมันช้านะครับแต่ว่าเรื่องของ damage เนี่ยถ้ามันได้จิ้มแล้วนะครับบอกเลยถ้าศัตรูเลือดไม่เต็มนะผมบอกเลยนะนัดเดียวเนี่ยนัดเดียวเนี่ย47อ่ะศัตรูเลือด ลดมาแบบเกินครึ่งนิดนึงเพราะครึ่งนึงมัน50ใช่ไหมนั่นแหละมันยิง47อ่ะแบบลดมาแค่นิดเดียวอ่ะนะครับผมบอกได้เลยว่าแป๊บเดียวเนี่ยเห็นปะแต่มันติดที่ว่ามันเล่นยากครับ skin ไม่จำเป็นต้องมีครับจริงๆแล้วเอาไป skin อื่นๆก็ได้เดี๋ยวผมให้ดู skin นะครับผม skin ที่สมมติว่าใครไม่มี skin ในส่วนของ Mythic นะครับก็เล่นเป็นอ้าวผมไม่ได้โหลด skin มาเนี่ยจริงๆ skin ฉลามมันจะดีนะครับแต่ว่าถ้าใครมี skin Mythic พวกนี้ก็เล่นไปนะครับเนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันก็จะดีมันก็จะมองง่าย เห็นปะมองง่ายกว่าเยอะนะครับเนี่ยเห็นไหม มองง่ายกว่าเยอะนะครับแต่ว่า skin อื่นมากมายจริงๆผมแนะนำไปแค่ skin ฉลามนอกนั้นเนี่ยผมไม่ได้โหลดมาแต่ครับมีแค่ฉลาม นะครับแค่นั้นเลยกับไอตัวนี้มั้ง น่าจะเป็นไอแมวเนี่ยผมก็จำไม่ได้ไอพวกแมวตระกูลแมวพวกนี้นะครับผมไม่ได้โหลด skin มาขออภัยด้วยนะไอพวกนี้ดีนะครับตระกูลแมวกับฉลามนะครับสำหรับโอเดนเนาะต่อมาที่อันดับที่2ครับ VMP อันดับที่1กับอันดับที่2เนี่ยหนักใจมากผมพูดเลยอันดับที่1ครับให้เห็นเลย US9 ครับแต่ว่าเอามาพูดถึง VMP ก่อนคือต้องพูดบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่า2ตัวเนี้ยผมหนักใจมากว่าตัวไหนจะขึ้นไปอันดับ1เพราะว่ามันดีทั้งคู่ระยะไกลเนี่ยมันกินกันไม่ลงเลยครับเอ้ยระยะใกล้เนี่ยพูดผิดนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะ เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยมันกินกันโอ้โหเนี่ยทะลุ2เลยเนี่ยระยะใกล้มันกินกันไม่ลงครับเนี่ย เห็นป่ะคือมันดีมากคือไอตัวเนี้ยมัน4นัดก็จริงครับเนี่ย2 3 4เห็นไหมมัน4นัดก็จริงแต่ดู time to kill ครับ เนี่ยเห็นป่ะ คือมันสังหารศัตรูเร็วมาก ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะเทียบกับ US9 ครับเทียบกับ US9 ในเวลาในการฆ่านะ เห็นป่ะ พอๆกันเนี่ยพอๆกันนะครับแป๊บเดียวคือจิ้มจิ้มตึ้งเดียวศัตรูมันก็ไปแล้วเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยไปแล้ว เนี่ยไปแล้วเห็นป่ะจิ้มจึ๊กเดียวอันนี้4นัดก็จริงครับแต่ว่ามันจิ้มจึ๊กเดียวจริงๆนะครับปุ๊บอ่ะในเมื่อทางใกล้เนี่ยมันเหมือนกันแล้ว มันเหมือนกันเลยแต่ในระยะกลางนะครับระยะกลางเราไม่ต้องพูดถึงไกลหรอกไกลมันไม่ได้ไกลมากอยู่แล้วครับในโหมด MP เนี่ยเห็นปะ คือเจ้าตัว VMP อ่ะมันยิงได้ดีครับเนี่ยนิ่ง เนี่ยเห็นปะแต่มันอาจจะมีดีดเล็กน้อยนะครับด้วยความที่เป็น VMP อ่ะ VMP มันดีดนิดนึงครับ เห็นปะแต่อย่างที่เห็นเลย ระยะไกลนะครับมันยิงไม่ค่อยไม่ เห็นปะกระสุนไม่ค่อยเข้านะครับกระสุนจะเป๋ๆนิดนึงนะเห็นปะเนี่ยเห็นปะ เนี่ยอันนี้แบบยืนยิงตรงๆง่ายๆให้เห็นเลยอุ้ยสะบัด เนี่ยยืนยิงตรงๆง่ายๆเลยเนี่ยเห็นปะอ่ะแล้วเมื่อเทียบระยะนี้ผมไม่ได้เยอะไม่ได้เดินไปไหนนะ กับเจ้าตัว UAS9 นะครับอ่ะตัว UAS9 เนี่ย เห็นปะ UAS9 มันจะฆ่าได้ดีกว่านะอันนี้ไม่มี skin ครับถ้าใครมี skin จะเล่นง่ายกว่านี้หรือว่าใส่เป็น scope เนี่ย เนี่ย มันจะสู้ได้ง่ายกว่านะครับผมรู้สึกนะเนี่ยเห็นปะ คือกระสุนมันเข้าง่ายกว่าแต่ time to kill พอๆกันนะ ผมว่า time to kill เนี่ยถ้าเอาแบบกระสุนเข้าๆเนี่ยพอๆกันครับเรื่องของ damage เรื่องของอะไรพวกเนี้ยมันจะพอๆกันแต่ว่าเนี่ยนิดหน่อยเนี่ยเห็นปะมันช้ากว่านิดนึงนะครับตัวเนี้ยในระยะอื่นๆนะครับเนี่ยเห็นไหม แต่เรื่องของความนิ่งความไรอ่ะยังไงอ่ะเอาเป็นว่า เรื่องของ damage ผมให้ทั้งคู่พอๆกันนะครับ ในเรื่องของ damage นะแต่ ด้วยความที่กระสุนของ VMP มันไม่ค่อยเข้ามันเลยทำ damage ได้ยากนะครับผมก็เลย เอาให้ US9 ทำ damage เหนือกว่าละกันนะครับเรื่องของ damage นะ US9 ชนะนะครับเรื่อง damage US9 ชนะนะครับแล้วก็เรื่องของระยะยิงนะครับก็คือระยะใกล้ผมให้เท่ากัน ระยะใกล้เนี่ยผมให้เท่ากันเลยความโหดความอะไรนะครับผมให้เท่ากันนะฮะแต่ว่าระยะกลางถึงไกลผมให้ US9 เอาเป็นว่าใกล้เนี่ยเท่ากันระยะไกลเอาเป็นว่ารวมๆแล้ว US9 ชนะแล้วกันเพราะมันยิงได้สมดุลมากกว่าได้ทุกระยะมากกว่านะครับแล้วก็เรื่องของการเกาะกระสุนอะไรพวกนี้อย่างที่บอกไปนะครับมันก็เหมือนกันเรื่อง damage เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของการโยก จากที่ดูนะครับจากที่เล่นมาแล้วจากที่อะไรมาแล้ว ผมว่าพอๆกันนะไม่ได้อะไรมากมายนะครับ สองปืนนี้ผมว่ามันโยกพอๆกันไม่ได้แบบว่าน่าเกลียดขนาดนั้นนะ เรื่องของการเปลี่ยน magazine เรื่องของการหมดกระสุน US9 มี32นัดก็จริงครับVMP มี40นัดก็จริงแต่ว่ามันดูมันน้อยกว่าใช่ไหมแต่ VMP มันกระสุนมันลั่นไว US9 อ่ะกระสุนมันหมดช้านะครับเพราะว่ามันลั่นช้านั่นเอง มันก็เลยพอๆกันเนาะแล้วก็เรื่องของความนิ่งครับความนิ่งผมให้ US9 ถ้ายิ่งมี skin แล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างจะต่างแต่ว่าเอาจริงๆแล้วนะเรื่องของความนิ่งอ่ะพอแต่งออกมาจริงๆอ่ะไม่ได้ต่างขนาดนั้นครับเพราะว่าVMP เนี่ยที่ผมแต่งนะครับในเซตเนี่ยเดี๋ยวทุกคนก็ได้เห็นแหละเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีดอะไรมากมายเห็นป่ะ เนี่ยก็ไม่ได้ดีดอะไรเยอะแยะนะครับนี่ผมแต่งเนี่ย เห็นไหมแต่ว่ากระสุนมันก็จะเป๋ๆมากในระยะไกลอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมในกระสุน US9 ไม่ค่อยเป๋เห็นป่ะ สังเกตดูดีๆครับกระสุน US9 มันไม่ค่อยเป๋ มันจะเกาะกลุ่มของมันอยู่เป็นกระจุกของมันครับแต่ว่าในส่วนของ VMP เนี่ย เห็นไหมมันจะมีกระจายออกไปบ้างอะไรบ้างนะครับพวกนี้เนาะก็แล้วแต่คนแต่งด้วยนะครับแต่ผมรู้สึกว่าของแต่งที่ผมแต่งเนี่ยมันเข้ามือผมสุดแล้วมันทั้งนิ่งทั้งโยกไวนะครับเพราะปืนนี้มันค่อนข้างดีดเนาะเอาจริงๆแล้วนะถ้ามัน buff ผมกล้าพูดตรงๆเลยครับถ้ามัน buff เรื่องแรงดีดนะ VMP นะครับถ้ามัน buff ให้แรงดีดของมันเนี่ยน้อยกว่านี้แบบไม่จำเป็นต้องใส่ของแต่งแรงดีดเลยอะไรอย่างงี้นะครับเหมือน US9 แทบไม่ใส่ของแต่งแรงดีดเลยเนาะก็เล่นได้แล้วแต่ว่าตัว VMP เนี่ยผมใส่ของแต่งแรงดีดถึง2อันเลยนะครับซึ่งถ้าในอนาคตมัน buff เรื่องของแรงดีดขึ้นมาในส่วนของ VMP เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันแซง US9 แน่นอนเพราะว่ามันสามารถที่จะไปแต่งของแต่งที่เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ได้เพิ่มความเร็วนู่นนี่นั่นได้นะฮะก็ผมว่ามันแซงเพราะว่าเรื่องของความซิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอันนึง นะครับในส่วนของ skill อาวุธเนี่ยที่เป็นตัวลั่นไวนะครับ Repair Fire Rapid Fire Rapid Fire ทุกอย่างนะครับ ซึ่งไม่ดีครับ ผมพูดเลย ใครที่ใส่อยู่ครับถอดไปเลยผมทดลองมาแล้ว ผมรู้สึกว่ามันยิงศัตรูตายโคตรยากนะครับ จากง่ายๆที่มันยากอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันจะกลายเป็นยากเลยนะครับ เนี่ย ฮึบ อึบเห็นไหมดีครับ VMP ครับดีครับ คือ Time to Kill มันโหดมากครับ ไม่ต้องห่วงครับ 2 ปืนนี้ แต่ผมรู้สึกว่ายังไง US9 ก็ยังที่ 1 อยู่ดีนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ ทุกคนก็น่าจะได้เห็นของแต่งไปกันแล้วนะครับ ก็ skin ไม่มีผลผมมีผลครับมีผล ยังไงก็มีผลแต่ถามว่าในเรื่องของความสนุก ในเรื่องของการเล่นได้ไม่จำเป็นต้องเติมไม่จำเป็นต้องเสียเงินเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีครับปืนพวกนี้ผมสามารถลง rank นะครับไต่ขึ้น Legend ได้หมดเลยนะครับ โดยที่ไม่มี skin นะ ก็ปืนแรกก็จะเป็น XM4 ปืนที่ 2 ก็จะเป็นพูดผิดครับ อันดับที่ 5 XM4 อันดับที่ 4 Type 19 อันดับที่ 3 Oden ครับ อันดับที่ 2 VMP นะครับ แล้วก็อันดับที่ 1 นะครับ US9 เหมือนเดิมนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของลูกซอง sniper ก็คงเหมือนเดิมนะครับ RLW กับ KRM แค่นั้นเลยนะครับ ประมาณนี้ไว้เจอใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บจุ๊บ